โอ้ย
เอาไปจอสอง
ไม่มีจอสองไอ้น้อง โอเค ใส่เคสก่อน แล้วก็ YouTube YouTube อ่าแล้วก็อะไรนะ Sharify โอเค ตีดราก้อนเป็นครั้งสุดท้าย โอเค อ่ะ อ๋อ พร้อมยังไอ้หนู
เนี่ยเปิดประตูแล้ว
เฮ้ย พร้อมจัด โอเค let's go bro นี่ตอนนี้เรามี I Spy
โอ้
เต้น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  ไหน Ender Dragon พี่ขอลุยหน่อย
ใช้โปรเลย
อ้าว shit <laughs> oh shit I forgot ลืมไปว่ามีปุ่มชิปอยู่
อ้าว <laughs> ชีทเดย์เลยนะ เออลืมเอาวันนั้นมา
อะไร
เอาไว้นั่นน่ะแก้วอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
เอ้า ไอ้น้องเอ้ย
แป๊บหนึ่งเอาขวดแก้วมาก่อนหนึ่งครู่
อืมเกือบไม่ได้ฉีดแล้ว
เนี่ยเอาขวดแก้วมาเรียบร้อยเลยอ่ะมาเสียเที่ยวเลย ทำยังไง
อืมดมกลิ่นปากตัวเองไปน้อง เดี๋ยวนะ Accelerate Accelerate สองแล้วก็ Harm Harm อยู่ไหนวะ คราฟของนี้เลย เอา
เอาไปเก็บกินปลาเนาะ
โอ้ย ใช้ธรรมดานี่กว่านะ โอ้ shit อืมฮิวก่อน
โอ้
โอเค เออพี่ขอโดบยาแป๊บ
แล้ว ไหนอ้วกเอ้ยไม่ใช่อ้วกกินปาก
อ้วกเลยน้อง
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกอยู่ไหน
โอ้ shit เหี้ย spell ไอ้น้องไม่ถนัดเลยเดี๋ยว ออกไปน้อง มองไม่เห็น ฮิว เดี๋ยวนะ projectile projectile accelerate harm แล้วก็อันสอง เซล
ไหนวิจัยคนพ่นกลิ่นปากมาตี เอ้ยนี่ไงพ่นมาแล้ว
อยากได้สารแหน่ไหม อยากได้สารแหน่ไหม
<laughs> ให้มันปล่อยเรื่อยๆอย่ารีบตี <laughs> พี่ชายใจเย็น เราต้องฟาร์มกลิ่นปากมันก่อน
อ๋อ แม่ง เทพแล้ว
ทำไมมันพ่นน้อยอ่ะ
เออเออไม่ค่อยพ่นเลยอะเก็บเลย ใช้ธนูแล้วกันซื้อเวลาก่อน อืมโกรธอะไรเราตั้งหนาวะ ยิงแม่งเลยไอ้ดำตายตายไปไอ้เหี้ยไอ้ดำ เฮ้ย เรื่องเหรอเรื่องเหรอ
ไม่พ้นเลย
อ่าหมด
เอาลงมาแล้ว
แล้ว โอ้ชิตไอ้มัน
อ้าว <laughs> Sorry bro
ไอ้สัตว์กูเกิดไกลเลยทีนี้ ไม่ไม่ไม่มีคาถาไปด้วย
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงเฮ้ย ตามมาถึงนี่เลย
น้องเอ้ ยแม่ง แม่งกว้างแต่ area damage ไม่โดนดราก้อนเลยน้อง
อ๋ออ๋อ <laughs>
เย้
ไอ้น้อง
ย ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้ย ตายเลย ขี้ฟันเลย
สี่สิบหกโอ้ย
โอเคเก็บครบแล้วจัดไปพี่ชาย วิ่งก่อนแล้ว
เดียวเดียว
อย่างนี้ต้องสกัดจุด
ไอ้น้อง อ้าว
มันไปเมาควันอะไรข้างบนวะน่ะ พี่ชายจะจบไหมนี่ อ้าวไหนอะ อะไรอะ
โบรก่อน
พี่ชายตายเร็วเกินจนลืมตายเออ
มีหน้า
เอ้ย
เอาโบรไปได้แล้ว อ้าว
อ๋อ ทำไมไม่ทำไมมันไม่
ไอ้น้อง
ending วะ bro what
เอาหายไปเลยเอา
เอาหายเลยพลังทำลายล้างรุนแรงเกินนี่อย่าลืมลืมตายด้วยซ้ำอ่ะยังคิดดูอ่ะลืมตายอ่ะ
แต่อาจจะบินนี่ไงอยู่อยู่
อ๋อ
สงสัยบินสูงเกินเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้มันน่าขึ้นไปสูงเลยนะมันอยู่ด้านบนนะ
อ๋อนี่ไง
จะลงเออระวังตายนะ
พี่ชิปค้างเลยน้อง
ระวังฟ้าผ่า
Yeah good luck
เย้
นึกว่าพี่ชายบินตายเมื่อกี้
Let's go เย้
Yeah
ไม่ขุดได้เลย
The next generation
เอา มันอยู่ไหนวะนู่นอยู่นู่น สบายแล้ว
โอ้ shit โอ้ shit
โอ้ยจุดเกิด
<laughs> ไอ้น้อง อ๋อไอ้น้องฟ้าใหม่
เรื่องเราไม่มีบิน น่ากลัวมากเลย
โอ้ shit เจอโบพอดี อืมโอ้ย ทำไมมันนะทำไมเกาะมันคุ้นๆวะ
ใช่ไหม
แวบโบโบ โอ้ shit
<laughs> ตายเลย บูฮู อ๋ออยู่นี่นี่
อืมแล้วพี่เปิดกล่องก่อน มีมีอันนี้
โอ้ย วรัตฟุตอ่ะ
ขอลองกินสักครั้ง เจ
ไม่ตายเลยขี้โม
โอ้ย อ่า อืมเรียวอิกิเทนไค
แม่งเป็นนายเลดจัด น่าจะเจอไหมเนี่ย หรือว่าให้ไปลงหมดเลย
แล้วแต่เองอ่ะเองอยากเล่นต่อไหมล่ะ
มันก็มีแค่อัปเกรดแล้ว
อ่า เอออาจจะต้องลงมดใหม่นะน้อง
ใช่อยู่ไหนใช่อยู่นี่
อืม เดี๋ยวไหนๆก็ไอ้นี้แล้วเดี๋ยวทำลิงก์ โอ้ชิตเอ้พี่หลบทันไอ้น้อง <laughs> พี่หลบทันแต่พี่ติดไฟตายเนาะ ไปเดี๋ยวเรา slash stop ดีกว่า ลงมอดเลย ปัง โอเค all the mod สิบ มี mod มี ซี ซี tweak อะไรวะ All the mod สิบ